พี่น้อง เป็นตาบ่น่าเชื่อบ่จ้านี่ บอกกับพ่อใหญ่ส่องป่าอยู่ว่าเห็ดผึ้งแดงซี่สิออกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งกับยายเกดเด้อจ้า ปุ่นเป็นแดงๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปุ่นอยู่ปุ่นก็เป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้า เป็นแดงๆเลยพี่น้อง เอามาลุ้นนำยายเกดจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะยายเกดก็พาเข้าป่าช่วงบ่ายเด้อจ้า ได้ยินว่าเห็ดผึ้งแดงซี่ออกเนาะจ้า ยายเกดก็เลยพาพี่พาน้องเข้าป่าพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่จ้า มาเด้อ มาเบิ่งนำยายเกดจ้า พี่น้อง เป็นตาบ่น่าเชื่อบ่จ้านี่ บอกกับพ่อใหญ่ส่องป่าอยู่ว่าเห็ดผึ้งแดงซี่สิออกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งกับยายเกดเด้อจ้า ปุ่นเป็นแดงๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ปุ่นอยู่ปุ่นก็เป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้า เป็นแดงๆเลยพี่น้อง เอามาลุ้นนำยายเกดจ้า เนี่ยจ้า พี่น้อง เข้าป่ามากับลูกสาวเด้อจ้าพี่ เอาจับมาลูกละ ปล่อยเด้อพี่น้อง มันสิเวียนตา มึงไงพี่น้อง มาโผดมาโพดเถอะจ้าพี่ เข้ามาอีแม่ เห็นชัดบ่ พี่มามุมพี่อีก อ้าว มือกล้องจำเป็นเด้อจ้า ดอกหนึ่งจ้า เอายับกล้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกละ อย่าเร็วเด้อ เพิ่นสิไล่ตา เออ เอา มึงแหน่พี่น้อง แดงซี่จ้า พี่น้องเอ้ย เอาตากล้องจำเป็นเด้อจ้า มื้อนี้แทนพ่อเพิ่น เอาพี่น้อง อุ้ย ขาเป็นขา ดอกเป็นดอกเลยเด้อจ้า เอาอีแม่มาทางพี่อีก โอ้ย อย่าเร็วเด้อพี่น้อง มันสิไล่ตาลูก โอ้ย พี่น้องงามแฮงจ้า ขาเป็นขา ดอกเป็นดอก โอ้ย จนสั่น อุ้ย เบิ่งแน่จ้า เอา ตัวนี้บ่ได้ เอามาพี่ลูกละ นะ เป็นตากล้องแทนพ่อได้อีแม่เอ้ย
เฮ้ย พ่อไปตัดเอา
อุ้ย มึงแน่จ้า อุ้ย ข้อหลุด พี่อีกลูก เห็นไหม อย่าฝ่าวเด้อ เพิ่นสิไล่ตา อ้าว พี่น้องเอ้ย เดือน 12 จังได๋ค่อยมาออกเห็ดผึ้งแดงซี่ มาพี่ลูกละ คอยเด้อ คอยเด้อ พี่น้อง เพิ่นสิผ่าตา อ้าว พี่น้องเอ้ย อย่ามาพี่ลูกละ เอาเป็นตากล้องแทนพ่อเด้อ ฝีมือลูกสาวมื้อนี้ เอาคอยเลี้ยมา อย่าเร็วแฮงเด้อ อุ้ย มีสองเด้อจ้า พี่อีกลูกละ เอาจ้า โอ้ย เห็นกระเจ้าลงคลิป ยายเกดก็แล่น อีกจุ่มหนึ่งอีแม่ เอา มา สีเพิ่นงามแฮงเด้อจ้า เห็ดผึ้งแดงซี่จ้า นี่จุ่มหนึ่งจ้า โอ้ย นี่จุ่มหนึ่งจ้า พี่มาทางจ้า เอานี่ดอกหนึ่งจ้า เอาเลี้ยงกล้องมาพี่ลูก อย่าเร็วเด้อ โอ้ย พี่อีกลูกละ คอยมา โอ้ย อย่าฟ้าว อันยกเร็วเด้อกล้องเด้อพี่จ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดแม่มึงเนี่ย โอ้ย มาผ่าแดดแต่จ้า ดอกหนึ่ง อุ้ย ขาเป็นขาดอกเป็นดอกเด้อจ้า สามเด้อพี่น้อง เด้อจ้า พี่จ้า เอาพี่อีก งั้นมาพี่นะ เอา ตากล้องจำเป็นข่อยอย่าสั่นเด้อ จ้า อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ขาเป็นขาเลยเด้อพี่น้อง ออกยามใดเนาะ จนบานพี่น้องเอ้ยพี่ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งจ้า พี่ โอ้ย พี่น้อง ขาเป็นขาดอกเป็นดอก พี่อีกดอกหนึ่ง บ่ต้องเวียงกล้องเลย พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ย มาพี่อีกลูก ขาเป็นขาดอกเป็นดอก ออกทั่วเด้อพี่น้องเอ้ย น้อง มาโพดมาโพดแต่เห็ดปีนี้ ออกเดือน 12 เห็ดผึ้งแดงซี่เด้อจ้า พี่อีกลูกละ เอา เอา สวยๆ เลยเด้อจ้า งามแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊าด ขายาว สามดอกเด้อจ้า ป๊าด เข้าช่วงบ่าย 3 เข้าฮอดป่าเด้อพี่น้อง เอา มีดบ่เข้าบ่ อุ้ย พี่มาทางพี่อีกลูก คอยมาลูก นี่จ้า บังเนาะ ขาเพิ่น ขาเห็ด อุ้ย ดอกนี้ยังงามแฮงเด้อจ้า ดอกเป็นดอก
จ้า พี่น้อง พี่ยายเกดสิไล่กล้องให้เบิ่งเด้อจ้า พี่น้อง เต็มอุ้มตะโลโคกเลยเด้อจ้า พุ่นพุ่น เอา เอา พี่น้อง เก็บมาเก็บนำยายเกดเด้อจ้า เต็มเลยพี่น้อง
ยายเกดเอาต่อผู้เดียวเด้อจ้า แม่พี่น้องเป็นเงา เป็นเงาอยู่เด้อจ้า ตั้งกล้องเก็บเลยจ้า โอ้ย น้อง เบิ่งแน่จ้า เป็นหมู่เป็นหมู่เลยเด้อจ้า
เฮ้ย ขา
พี่น้อง เดือน 12 เห็ดผึ้งแดงซี่ออกจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่ หลายแฮง ดอกหนึ่งจ้า โอ้ย พี่อีกเด้อพี่น้อง ยายเกดสิพาไล่กล้องเบิ่งเด้อจ้า พี่สวยๆ เลยจ้า ทางคุณกะแม่นเด้อจ้า เป็นหมู่เป็นหมู่พี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเลยจ้า พอยายเกดก็พาลูกเข้าป่าบ่าย 3 กว่าๆ เนาะจ้า เอามาลุ้นนำยายเกดเด้อจ้า ว่าสิได้สิหมานส่ำใดจ้า มีสองดอกเด้อจ้า ดอกหนึ่งจ้า เอาอีกจุ่มหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
สวยมาก
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งความงามของเพิ่นจ้ะ อุ้ย พี่น้อง ขาเป็นขา ดอกเป็นดอกเด้อจ้ะ อุ้ย พี่น้อง จูมเด้อจ้ะ เอา ตากล้องเซามีแฮงเลยกันเนาะ นี่จ้า จูมเป็นจูมเลย มาทางพี่อีกลูกละ เออ ค่อยไหลกล้องไป อ้าว โอ้ย หัวหลุด ซุนแฮงบ่ได้เด้อ หัวหลุดเร็วแฮง อีกดอกหนึ่งจ้า สวยๆ เลยจ้ะนี่ ดอกกำลังงามจ้า ไม้เด้อพี่น้อง ไม้นี่เบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไม้ข้างทางแดงเนาะจ้ะ ว่าสิมีบ่ มาไปลุ้นนำยายเกดจ้ะพี่น้อง อุ้ย มาไม้นี่กำลังได้ดอกเดียวเด้อจ้ะ ประมาณเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะ 4 โมงแล้ว ยายเกดก็สิพาลูกสาวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานอยู่รถนำยายเกดเนาะจ้า เดินทางมาฮอดรถเด้อจ้ะ เอามาเบิ่งยอดได้ยอดหมานนำยายเกดเด้อพี่น้อง ได้เคิ่งกะต่าอยู่เด้อจ้า เห็ดเผิ้งแดงซีออกเดือน 12 พี่น้องเอ้ย ธันวา วันที่ 6 ธันวาจังได๋ค่อยมาออกเห็ดเผิ้งแดงซีค่ะ ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมเด้อจ้า เอาจังค่อยรอลุ้นนำยายเกดกับคนส่องป่าใหม่จ้า มื้ออื่นว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังจ้า สวัสดีจ้า